Gaming โน้ตบุ๊กตัวใหม่จาก MSI กับเจ้า Katana 15 โฉมปี 2023 ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX 4000 Series ดีไซน์เปลี่ยนใหม่หมด คีย์บอร์ดไฟ RGB 4 Zone รีวิวข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับคอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว MSI Katana 15 โฉมปี 2023 นะครับผมตัวนี้เป็นรหัส B12V นะครับผมบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ย Katana เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับผมแต่ในปี 2023 เนี่ยเขาจะขยับขึ้นมาเป็นรุ่นระหว่างกลางนะครับซึ่งดีไซน์ต่างๆเนี่ยถือว่าถูกอัปเกรดมาจากตัวรุ่นเดิมค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยนะครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นไฟแค่สีแดงสีเดียวนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยก็คืออัปเกรดมาเป็น RGB สวยงามมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับวัสดุของเขานะยังคงเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะผมพลาสติกสีดำนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะมีโลโก้ MSI อยู่ตรงกลางแล้วก็จากที่แอนิบอลเอามือจับๆมานะผมรู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาจากใบมีดของดาบด้านหน้าตรงนี้นะผมก็จะมีเขียนคำว่า Engineer and Design by Microstar International นะผมก็เป็นชื่อเต็มของ MSI เขานั่นเองนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีช่องดูดลมเย็นโผล่มาตรงแกนฝาพับด้วยนะครับด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีช่องระบายความร้อนทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันซ้ายขวาตามนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรเลยนะ มาดูที่ด้านใต้ตัวเครื่องกันบ้างนะผมจะมีการเจาะรูเนี่ยคือเยอะมากมายเลยนะครับเห็น heat pipe ข้างในด้วยมีหลายเส้นนะครับยางรอง 4 จุดนะครับ1 2 3 4 แล้วก็มีลำโพง 2 ตัวนะผมเป็นระบบเสียง Nahimic ด้วยนะมาต่อที่พอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมทางซ้ายมือจะมีรูเสียบสายชาร์จ ช่องระบายความร้อน USB 3.2 Type A นะครับแล้วก็ USB 2.0 Type A นะซึ่งส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าน่าจะให้ 3.2 มามากกว่านะครับผมปี 2023 แล้วนะแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะผมก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนทางด้านขวามือนะก็จะมีพอร์ตแลนนะครับ HDMI เวอร์ชัน2.1 ตัวล่าสุดด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาไปต่อจอ 4K ได้ถึง 120 Hz นะครับ 8K 60 Hz นะแล้วก็ USB 3.2 Type C นะครับตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ DP ด้วยแล้วก็จะมี USB 3.2 Type A อีก 1 ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเสียบหูฟัง headset 3.5 นะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อมาดูที่ดีไซน์ภายในกันต่อเลยนะครับเช็คจาก balance ตัวเครื่องดูกันก่อนนะว่าตัวเครื่องเนี่ยทำ balance ได้ดีหรือเปล่านะครับเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ไหม เนี่ยผม ได้สบายๆผมตัวเครื่องไม่มีอาการเผยอขึ้นมาเลยนะแล้วก็ตัวแกนฝาพับของเขาผมอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะเป็นแบบกางได้ 180 องศาด้วยนะผมอันนี้ส่วนตัวชอบมากเลยนะครับปกติแล้วไม่ค่อยมี gaming โน้ตบุ๊กรุ่นไหนที่แบบจะกางได้อย่างนี้นะสำหรับหน้าจอตัวเครื่องของเขาผมจะมีขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับ Refresh Rate นี่อยู่ที่ 144 Hz นะครับผมกล้องข้างบนก็เป็นความละเอียด HD มาตรฐานนะครับมีไมค์ตัดเสียงมาให้ 2 ตัว ไฟสถานะ 1 จุด ยางรองก็มีมาให้ 6 จุดด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะกันตัวแผงหน้าจอเนี่ยไปโดนกับตรง body คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีโลโก้ MSI ด้วยนะครับผมชัดมากนะครับมาดูในส่วนของคีย์บอร์ดนะผมตัวนี้ให้คีย์บอร์ดมาเป็นแบบ full size เลยนะครับจะมี number pad เล็กๆ มาให้ทางนี้นะครับผมทางด้านขวานะสังเกตว่า layout เนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมปุ่ม enter จะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ปุ่มตัวเลขเนี่ยอาจจะดูเล็กๆไปหน่อยนะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะผมจะเป็นสีใสนะครับอยู่ที่มุมบนขวาพร้อมมีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับคีย์บอร์ดก็เป็นแบบ 4 Zone RGB สีนี่วิบวับวิบวับเลยนะครับปุ่ม WASD เนี่ยก็ทำเป็นแบบโปร่งแสงนะผมสีขาวนะแล้วก็จากที่บอลลองใช้งานตัวคีย์บอร์ดของเขามานะผมปุ่มกดของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับระยะ travel key ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.7 นะครับก็คือพิมพ์มันมือกันสุดๆนะครับในส่วนของ touchpad นะผมขนาดนี้อาจจะดูเล็กไปสักนิดนึงนะผมแต่งานประกอบเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับกดไปเนี่ยค่อนข้างแน่นนะผมไม่มีอาการยุบยาบเลยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆนี่ก็จะมีตัว Core i7 นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอ RTX 4000 Series นะผมเป็นสติ๊กเกอร์แบบใหม่นะ NVIDIA GeForce นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านล่างขวาตรงนี้ผมจะบ่งบอกฟีเจอร์ต่างๆของรุ่นนี้นะครับผมอันแรกเลยก็คือตัว Mux Switch นะครับผมซึ่งมีมาให้แล้วนะผมสักทีนะแล้วก็ตัว Coolboost 5นะผมระบายความร้อนของเขาหน้าจอ Matrix Display นะผมคือไปต่อจอแยกได้ 2 จอ ระบบเสียง Hi-Res ระบบเสียง Nahimic MSI App Player นะผมก็คือสามารถเล่นแอป Android ได้นะผมก็โลโก้ HDMI QR Code เพื่อดาวน์โหลด manual อะไรต่างๆนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์ภายในกล่องเขากันบ้างนะครับผมภายในกล่องนะผมก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะผมขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะผมใหญ่กว่าฝ่ามือไอมิงบอลอีกนะผมน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าก็ค่อนข้างหนักระดับหนึ่งจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 240 วัตต์นะครับผมสายของเขาเนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างยาวใช้ได้เลยนะครับผมหัวของเขาเนี่ยจะคงเป็นหัว 3 ขาปกตินะครับผมเป็นขาเหลี่ยมกับขากลมนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นสายหัวกลมปกตินะผมไว้เสียบกับตัวเครื่องนะครับความยาวเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเกือบ2 เมตรได้เลยนะนอกจากนี้นะผมภายในกล่องเนี่ยก็มีตัวกระเป๋า gaming มาให้ด้วยนะผมไซส์เนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะคือเอามาใส่โน้ตบุ๊กได้สบายๆอยู่แล้วผมเป็นเป้แบบสะพายไหล่2ข้างนะตามนี้ ต่อมานะผมมาดูการแกะอัปเกรดตัวเครื่องกันบ้างนะผมสำหรับเจ้าตัว MSI KATANA 15 โฉมปี 2023 นี้นะผมบอกเลยว่าใส่มาจัดเต็มจริงๆนะผมสังเกตจาก heat pipe ของเขาก็ได้นะผมให้มาถึง 6 ตัวเลยนะครับ1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ตรงนี้นะผมจะมีเทคโนโลยี Share pipe นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนดีขึ้น พร้อมมี heat pipe แยกสำหรับ VRAM ของชิปการ์ดจอด้วยนะ พัดลม 2 ตัวซ้ายขวานะครับผมทางซ้ายจะเป็นอันเล็กนะผมทางขวาจะเป็นอันใหญ่ แล้วก็ตัวแรมนะผมใส่มาแล้ว 2 แถวนะครับผมตามนี้เลยนะ 1 อัน แล้วก็อีก 1 อันตรงนี้นะผมมีแผ่นกันไฟฟ้าสถิตแปะมาให้ด้วยนะครับส่วน SSD เนี่ยจะมีมาให้ 1 ตัวตรงนี้นะครับผมเป็นแบบ M2 PCIe 4.0 นะครับแล้วก็ใส่เพิ่มได้อีก 1 ช่องตรงนี้นะครับก็คือต้องเอาตัว แผ่นนี้ออกด้วยผมถ้าจะใส่นะ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มาความจุอยู่ที่ 53.5 วัตต์อาวนะผมจะมีเขียนเล็กๆไว้อยู่นะ ส่วนการ์ด Wi-Fi ของเขานะผมก็เป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับของ Intel อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวฝาปิดด้านใต้ของเขากันบ้างผมอันนี้คือไอ้บอลประทับใจเลยนะผมด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัวแผ่นเหล็กนะผมรู้สึกว่าเป็นแผ่นเหล็กสีน้ำเงินนะผมติดมาไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการถ่วงน้ำหนักตัวเครื่องนะครับทำให้balancing มันดีนั่นเอง ก่อนที่เราไปทดสอบผมมาดูสเปคคร่าวๆเครื่องนี้ก่อนนะครับผม CPU นี่เป็นตัว i7 นะครับ 12650H 10 Core 16 Thread นะครับ การ์ดจอ RTX 4070 Laptop นะผม VRAM 8 GB GDDR6 5 GTP เนี่ยจะอยู่ที่ 105 วัตต์ด้วยกันนะผมแล้วก็ RAM ตัวเครื่องเนี่ยให้มา 16 GB DDR5 bus 4800 นะครับผมแล้วก็ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยแอดมินบอลเปิดตัว Mux Switch ด้วยนะผมก็คือเปิดตัว Discrete Graphic Mode นะก็คือใช้งานตัวการ์ดจอแยกแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับมาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเล่นเกม Cyberpunk 2077 นะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับแอดมินบอลก็ปรับตามนี้เลยนะ Resolution ก็ความละเอียด Full HD ตาม Native หน้าจอ แล้วก็ VSync เนี่ยก็ปิดไปนะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยไอ้บอลเปิดเป็นแบบ Ray Tracing Ultra เลยนะผมปรับสุดทุกอย่างนะครับ DLSS เนี่ยยังไม่เปิดนะครับ มาดู frame rate กันนะผม frame rate ตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 60 กลางๆ 70 ต้นๆนะครับผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัว 4070 เนี่ยมันแรงจริงๆนะครับ เนี่ย แทบไม่มีต่ำกว่า 60 เลยนะครับ เดี๋ยว จอเนี่ยลื่นมากเลยนะ 144 เฮิร์ตซ์พอในฉากมาที่แบบ texture น้อยๆเนี่ย frame rate ก็พุ่งไป 70 กว่าเลยนะครับ เนี่ย 72 กว่าละ 79 80 นะผม จะถึง100ไหมนะ ไม่ถึงนะผมประมาณ 90 นิดๆลอง ป่วนเมืองดูกันบ้างนะครับผม ไหน ใครซ่าแถวนี้ ตุบตับตุบตับขอเปิดเสียงลำโพง 100% หน่อยสิ โหเสียงอย่างดังนะครับ โหเสียงดังสะใจมากอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเดี๋ยวขอไอ้บอลเปิดตัว DLSS ดูกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวการ์ดจอ RTX 4000 Series เนี่ยเขาจะรองรับ DLSS เวอร์ชัน 3.0 ด้วยนะผมอ่ะ เปิดเป็น on ตามนี้นะผมแบบ auto นะ ดูดิ frame rate จะขึ้นมาเท่าไหร่ นะครับ apply ไปละ โอ้ frame rate เป็นร้อยนะผมถ้าเปิด DLSS แล้วเนี่ย เล่น Cyberpunk ได้ frame rate เป็นร้อยเนี่ยโอ้โหในโน้ตบุ๊กนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม แต่ต้องเป็นเกมที่รองรับด้วยนั่นแหละนะถ้าเกม Cyberpunk มันรองรับนี่คือแบบลื่นๆเลยนะผมหรือว่าเกมใหม่ๆนะ อ่ะลองแบบ เปิดเป็นแบบ Ultra Performance ดูสิ Apply ดู มันจะขึ้นไปถึง100เท่าไหร่ พอ Ultra Performance ผม frame rate นี่ก็ขึ้นไป 150 160 เลย แต่ภาพนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นหยักๆนิดนึงนะครับผม ปรับแบบ auto รู้สึกว่าภาพจะสวยกว่านะผม ไม่จำเป็นต้องแบบปรับ Ultra Performance ก็ได้นะ เนี่ย ลื่นๆนะครับผมเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกม PUBG กันบ้างนะผมในส่วนของการตั้งค่านะผม Resolution ก็ Full HD นะผมแล้วก็กราฟิกต่างๆเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra ทั้งหมดเลยตามนี้นะครับ VSync ก็ไม่ได้เปิดนะผมปิดไปนะสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะผมบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับวิ่งไป 200 กว่าเลยนะครับผมในฉากที่อยู่ในบ้านนะก็คือแบบลื่นไหลปื๊ดๆไม่มีสะดุดอยู่แล้วนะผมการ์ดจอแรงระดับนี้นะถ้าออกไปข้างนอกดูบ้างผม texture เยอะมีต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็คือแทบจะไม่ต่ำกว่า 200 เลยนะครับผมคือแบบมันแรงลื่นจริงๆนะ 4070 นี้เนี่ยลองสะบัดเมาส์รัวๆนะครับผม อันนี้ภาพจะมีฉีกนิดนึงนะผมเพราะว่าเฟรมเนี่ยมันทะลุ 200 ไปแล้วนะผมต้องเปิด VSync ช่วยนะครับถ้าเปิด VSync ช่วยเนี่ยภาพก็จะไม่มีฉีกขาดนะเดี๋ยวขอลองเปิด VSync ดูก่อน ปึ๊บพอเปิด VSync ไปแล้วผม frame rate ก็วิ่งไม่เกิน 144 นะผมภาพก็จะไม่มีฉีกขาดแล้วนะเปิด VSync ไว้ก็ดีนะครับผมจะได้การ์ดจอเนี่ยไม่ทำงานหนักเกินไปนะผมเห็นได้ว่าการ์ดจอเนี่ยก็ drop ลงมาหรือประมาณ 55% นะครับถ้าปิด VSync ไปเนี่ยการ์ดจอก็จะวิ่งเป็น 100% นั่นเองนะเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบอันนี้คือปิด VSync นะครับ พอติด VSync แล้วก็คือการ์ดจอพุ่งไป 90 กว่านะครับผมทำงานแบบล้นๆเลยนะประมาณนี้นะครับ ลองขับรถดูกันบ้างนะครับผมมันจะต่ำกว่า 200ไหมเนี่ย frame rate เนี่ย เหลือ 196 นะผมตะกี้นะแบบต้นหญ้าเยอะๆเนี่ย แบบมองพื้นอะไรเงี้ยครับ ก็คือเอามาเล่นเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว 4070 เล่นได้ทุกเกมไม่มีปัญหานะ170 กว่านะผมพอ texture เยอะขึ้นมา ปึ๊บปับปึ๊บปับตามนี้ มาดูในส่วนของเกม DOTA 2 กันบ้างนะครับผม frame rate เนี่ยก็คือพุ่งเป็นร้อยนะผมใส่ซีกันตุบตับตุบตับเนี่ยแทบจะไม่ต่ำกว่า 120 เลยนะผมตะกี้นะเนี่ยใส่ skill กัน Butcher เข้ามากัด Faceless Void ผมตายไปแล้วผม Ember ใส่ skill ตีบงบาแหลกดอยิงซอยกด skill heal โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของการ setting กราฟิกนะครับไอ้บอลก็ปรับสุดทุกอย่างเลยนะผมไปทางขวา maximum ตามนี้นะแล้วก็ VSync ปิดไปนะครับ Resolution ก็ Full HD 144 Hz นะครับผม ก็คือเนี่ย100บวกๆนะผมมีแตะ200ด้วยซ้ำผมถ้า unit ไม่เยอะนะเนี่ย ก็คือเอามาเล่น Dota 2 เนี่ย frame rate ไม่มีต่ำกว่า100แน่นอนนะครับอันนี้บอล confirm เลย ต่อมานะผมเรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะผมแน่นอนว่าเจ้าตัว Katana 15 เครื่องนี้ก็คือแรงเหลือๆอยู่แล้วผมจะเล่น Playback ใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยคือลื่นไหลไม่มีปัญหานะผมเรามาทดสอบ Export ไฟล์เลยดีกว่านะผมว่าคลิปนี้เนี่ยจะใช้เวลา Export ไฟล์ประมาณกี่นาทีนะครับถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะผมที่เป็นตัว i7 72 เหมือนกันเนี่ยกับการ์ดจอ RTX 3060 นะครับจะใช้เวลาประมาณสักเกือบเกือบ 6 นาทีนะผม 5 นาทีกว่าๆนะทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 4070 แล้วเนี่ยจะใช้เวลาเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาจับเวลาไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็ 1 2 3 อ่ะอันนี้คือ Export ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น 5 นาทีกับอีก 10 วิเท่านั้นนะผมถือว่าเร็วกว่าพวก RTX 3060 วัตต์เต็มพอสมควรเลยนะผมในการ Export ไฟล์เนี่ยประมาณ 15-20% ได้ผมถ้าตีเลขกลมๆลำดับถัดมานะผมมาดูในส่วนของโปรแกรม MSI Center กันบ้างนะผมซึ่งเขาอัปเดตมาใหม่ในปี 2023 ผมมาดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะในตัวเวอร์ชันใหม่นี้นะครับหน้าแรกของเขาเนี่ยก็คือเป็นตัว Hardware Monitoring นะผมก็คือโชว์การทำงานของเครื่องนะผม CPU ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับการ์ดจอทำงานกี่เปอร์เซ็นต์สเปคคร่าวๆเป็นยังไงบ้างอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์นะผมก็มีเยอะแยะต่างๆ มากมายเลยนะครับผมที่น่าสนใจก็คือตัว user scenario ตัวนี้นะครับก็คือจะไว้สำหรับปรับลักษณะการทำงานนะครับผมจากที่บอลเล่นเกมตัดต่อวิดีโอมาเนี่ยก็คือเปิดโหมด Extreme Performance นะครับแล้วก็ตัว GPU switch เนี่ยก็คือเปิดเป็นแบบ Mux Switch ไว้อยู่นะผมก็คือปิดตัวการ์ดจอ on board ไปนะครับถ้าใครที่แบบอยากไปทำงานนอกสถานที่พกพาทำงานข้างนอกเนี่ยอย่าลืมนะครับผมต้องมาเปิดเป็นโหมด MSI Hybrid หรือว่า Integrate Graphic Mode นะครับผมก็คือถ้าเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ยมันจะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะผมทำให้แบตหมดไวนั่นเองนะครับอย่าลืมมาปรับตรงนี้ด้วยนะผมซึ่งถ้าเราปรับแล้วเนี่ยตัวเครื่องมันจะ restart หนึ่งรอบนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะผมในเมนู General Setting นะผมก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับตัว Windows Key เนี่ยคือสามารถเปิดปิดได้ เวลาเล่นเกมเนี่ยถ้าเราพลาดไปกดโดนปุ่ม Windows เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับผมตัว Switch Key Function N นะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะว่าจะกดฟังก์ชันหรือไม่กดนะครับผมเว็บแคมเปิดปิด ปรับ GPU Switch มาปรับในนี้ก็ได้ ตัว Crosshair Display นะผมก็เปิดปิดได้ตรงนี้นะผมหรือว่าจะกดฟังก์ชันลงก็ได้นะนี่เลยนะผมเปิดปิดได้ นี่ขอปิดไปแล้วกันนะครับตัว HDR จะเป็นการ Streaming นะผมแล้วก็ตัว Display Power Saver นะครับผมประหยัดแบตเตอรี่ USB Power Share นี่ก็คือถ้าเพื่อนๆเปิดไว้เนี่ยก็สามารถใช้ช่อง USB เป็น Power Bank ได้นะผมในการชาร์จเครื่องนะแม้ว่าเราจะปิดเครื่องไปนะครับแล้วก็ในหัวข้อของ Support นะตัว Live Update นะผมก็อย่าลืมมากดกันด้วยนะผมเวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยในหัวข้อนี้ผมจะเป็นการอัปเดต driver ต่างๆ ในตัวเครื่องนะผมซึ่งอันนี้ Anyone อัปเดตไปหมดเรียบร้อยแล้วนะผมพร้อมใช้งานทันทีนะ แล้วก็มาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวโปรแกรม Cinebench R23 นะครับที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ CPU นะครับผมตัว Core i7 12650H 10 Core 16 Thread นี้เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ 15,676 แต้มนะผมถือว่าค่อนข้างสูงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ Single Core นี่คือพุ่งไปถึง 1,700 อีก 16 แต้มนะครับอันนี้ถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบเขตสีหน้าจอนะครับผมนี่แอบเสียดายเลยนะครับผมที่ตัวหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสีหน้าจออยู่ที่ 66% sRGB นะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะให้ 100% sRGB มามากกว่า แล้วก็ในเรื่องของผลทดสอบ SSD นะครับตัวนี้ให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 4.0 ขนาด1 TB นะครับใช้ได้จริงอยู่ที่ 931 กิก มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 4,700 เมกะไบต์ per sec นะครับแล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 3,600 เมกะไบต์ per sec ด้วยกันนั่นก็ถือว่าให้ตัว PCIe 4.0 ตัวเริ่มต้นมานะ แล้วก็มาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะผมอันนี้คือแอดบอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ 30% แล้วก็เปิดเสียงลำโพงดัง 30% แล้วก็เปิดโหมดเป็นไฮบริดนะครับไม่ได้เปิดตัว Max Switch ไว้นะก็คือจะสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมงกับอีก 46 นาทีด้วยกันนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ตามมาตรฐาน gaming โน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะผมหลังจากที่แอดมินบอลเอาไปทดสอบตัดต่อวิดีโอเล่นเกมหนักๆมาเลยนะครับอุณหภูมิ CPU ของเขาผมจะสูงสุดอยู่ที่ 95 องศา ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ 77 องศาเท่านั้นนะครับ ถือว่าการระบายความร้อนของเขาทำได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องที่แผ่ออกมาตรง body คีย์บอร์ดเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะผมจะร้อนตรงบริเวณกลางๆตัวเครื่องเท่านั้นนะแบบตรงตัว K ตัว L นะผมตรงปุ่ม WASD ก็คือไม่ร้อนเลย สรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว MSI Katana 15 โฉมปี 2023 รุ่นนี้มานะครับ ส่วนตัวคือรู้สึกได้เลยทั้งในเรื่องของสเปคและดีไซน์เนี่ยถือว่าอัปเกรดมาจากตัวปี 2022 ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นมาเลยนะผมคีย์บอร์ดเนี่ยคือสวยจริงๆนะผมไฟ RGB เนี่ยน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สวยที่สุดในตลาดตอนนี้ก็ว่าได้นะผม แล้วก็ในเรื่องของสเปคนะผมที่การ์ดจอของเขาเนี่ยให้มาเป็นตัว 4070 เลยนะผมคือไปเล่นเกมบนความละเอียด Full HD เนี่ย frame rate ทะลุ100 200 เหลือๆนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปต่อจอแยกความละเอียด 2K 165 Hz หรือว่าจะ 4K 120 Hz เนี่ยก็เอาไปขับไหวๆ สบายๆนะผมซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้เองเนี่ยสามารถเอาไปต่อจอแยกเพิ่มได้ถึง 2 จอกันเลยนะผมผ่านตัว HDMI แล้วก็ USB Type C นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของแกนฝาพับของเขานะผมที่สามารถกางได้ 180 องศาตามนี้นะครับนี่เลยนะซึ่งมี gaming โน้ตบุ๊กน้อยรุ่นมากนะผมที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของลำโพงตัวเครื่องเนี่ยที่ให้มาเสียงดังมากๆนะผมด้วยระบบเสียง Nahimic ของเขาเนี่ยคือเสียงดังกังวานฟังชัดเจนเอาไปดูหนังเล่นเกมเนี่ยคือมันหยดติ๋งเลยนะครับส่วนข้อสังเกตของเขานะผมเรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของขอบเขตสีหน้าจอเนี่ยที่เจ้าตัว MSI Katana ตัวนี้เนี่ยให้ขอบเขตสีหน้าจอมาอยู่ที่ 66% sRGB นะครับส่วนตัวมองว่า น่าจะให้เป็นแบบ 100% sRGB มากกว่านะใน segment ราคาเท่านี้นะครับ กับพอร์ตเชื่อมต่อ USB ของเขานะผมที่ยังมีตัวที่เป็นเวอร์ชัน 2.0 อยู่นะผมส่วนตัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมปี 2023 นี้แล้วน่าจะให้เป็นแบบ USB 3.2 มาทั้งหมดได้แล้วนะผมแต่ก็พอเข้าใจได้นะผมเอา 2.0 เนี่ยไปต่อเมาส์คีย์บอร์ดมันก็เพียงพอนะครับผมน่าจะเป็นแบบการลดต้นทุนนิดนึงสำหรับราคาค่าตัวของเขาผม MSI Katana 15 รุ่นท็อปที่แอดมินบอลได้มารีวิวนะครับ รหัส B12VGK-097TH เนี่ย i7 12650H กับการ์ดจอ RTX 4070 นะผมจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 63,990 บาทด้วยกันพร้อมประกัน 2 ปีนะครับ 1 ปีแรกเนี่ยจะเป็นประกันแบบ global ด้วยนะ ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยคือสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วโลกเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว MSI Katana 15 โฉมปี 2023 เครื่องนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์โซเชียลคอมคาร์บด้วยนะครับ